ถอย นูมาแล้วนู ผีมาแล้วนูขมุกมาแล้วนู หากไม่ได้รับสาย ประเดี๋ยวก็โทรกลับมา โอ้จะรักวันใจใจ รีวิว ดาราภาคใต้ครับ พลายกับมุกพลายประเสริฐ เอฟ ซี เรียกร้องมาครับ ถอยลัง ก่อนออกจากโรง ตอนเย็นของของวันนี้ครับ เคยเล่าว่ากัน เอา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  ไปมาคว้าพายคว้ามา พายคว้าคว้า เอาลูเอาเอาลูเอา คว้ากดคว้ามา คว้ากด คว้ามาเอ็ม ถอยคว้าถอยหลังถอยถอยถอย เอาเอา เอา เคยเล่าว่ากันครับ เอาลูเอา คนกลางที่ยืนตรงกลางลอกว่าเพื่อนจังวะเจ็บเร็วเจ็บแรง สัญญาณกาดเร็ว ไหลไม่เหลา พื้นเท้ากัน ความตรง ความกว้างของงาอะไรกันเอาเองครับ ดาราช้างใต้กับ ใกล้หมดแล้ว <laughs> ดาราภาคใต้ใกล้หมดแล้วครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ตัวหนึ่ง อีกเชือกหนึ่ง เจ็บตาข้างขวา กับมุกกับปลายประเสริฐเจ็บข้างซ้ายครับ <laughs> ซ้ายไปชิดซ้ายชิด พายซ้ายชิด พายซ้ายชิดซ้าย เอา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 มันที่หันมุ่นกว่าแล้วจากนี้ อันนี้มองไม่เห็นกลางขวาอันนี้มองไม่เห็นกลางซ้ายเดี๋ยวจนกันหัวจนกันมา มันมองไม่เห็นเนี่ย มันมุ่นมันมุ่นใน เอฟ ซี มันแล้ว เหี่ยวทันทีกลัวครับ จากนี้ใช่ดีมากครับ พอยาบถึงเหี่ยวแตกทันที จุงมาตา จุงข้าวมาตา เอาเถอะเอา เอาได้ถอยหลังถอยเอา เอาเอาเอาเข้ามา ได้นะ เอา เอาได้นะ ได้นะเอา ได้เออน้อง ปีนี่ลูกเออ เออเอา เออ จับกลับมาเลยที่
จับมือเลย
<laughs> ให้จับมือทีที่ จับนิดเดียวนี่จับที่ดิไม่ให้จับเรา เพื่อนก็รีวิว มีด รีวิว กล้องใจเรารีวิวจ้างกันบ้าไม้อย่างนี้ก็เลย เอา เรารีวิวจ้างกัน เพื่อนรีวิวรถเราเรารีวิวจ้างกัน เอาเอาเอา โอเคครับพอบางอ้อมคอยามเย็นกันครับ ช้างรับนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องฝีมือครับ มืออาชีพครับ ประสบการณ์เก่ากึบครับถ้าเป็นคนก็คือ รุ่นนาครับอย่าเรียกว่ารุ่นผี ไม่ต้องท่ามครับเรื่องฝีมือ ความเก่าครับการทำงาน